สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลเลอรี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะมาพบกับเก่งกี้นะคะ ก็พามาพบอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ ในรุ่น Next Gen Ranger นะคะ วันนี้พามาเป็น 4 ประตูรุ่น XLT ค่ะ เป็นขับ 2 Single Turbo นะคะ และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดรุ่นนี้ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 944,000 บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันในวันนี้นะคะ ว่าลูกค้าเลือกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ แต่ก่อนไปรับชมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับชิ้นแรกค่ะวันนี้ที่พามาชมนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจังหน้าค่ะ ด้านหน้าลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเอง มาพร้อมกับตัวอักษรค่ะ FORD นะคะ สีตัวอักษรวันนี้คุมโทนเข้มๆดุๆไปเลยในรถสีเทาดำนะคะ เลือกสีตัวอักษรค่ะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ มีไฟ LED ค่ะ 3 จุดให้ด้วยนะคะ ที่กระจังหน้ารังผึ้งค่ะระบายความร้อนนะคะ ดีไซน์สวยงามมากๆเลยสำหรับกระจังหน้ารุ่นนี้นะคะ ยอดนิยมเลย ไฟหน้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็น LED Multi Reflector มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ ไฟวิ่งกลางวันนะคะ ตัว C แสงสีขาว ไฟหน้าค่ะมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาจากโรงงานนั่นเอง ใส่เพิ่มเติมความโดดเด่นเสริมหล่อนะคะ ให้ไฟหน้ามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานค่ะ เป็นครอบไฟหน้านั่นเองสำหรับชิ้นงานครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนะคะ สวยๆแบบนี้เลย กระเถิบไปที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ กันชนหน้าค่ะ กันชนหน้านะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ รุ่น XLT ก็จะมีห่วงลากจูงนะคะ ด้านซ้ายนะคะ มาจากโรงงานนะคะ หนึ่งข้างแบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้จากโรงงานเป็นหลอดฮาโลเจนนั่นเอง ตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ล้อบ้างขอโทษค่ะ ด้านข้างตัวรถ เพิ่มเติมค่ะวันนี้เสริมหล่อค่ะ ซุ้มล้อนะคะ คิ้วล้อทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ แบบเรียบแบบนี้นะ ไม่มีหมุดนั่นเอง ชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ เก็บงานอย่างแน่นหนาเลย ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ และสำหรับล้อค่ะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ แม็กขนาดรอบวงนะคะ 18 นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็ก Oasis นะคะ สีเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จับคู่กับยาง ตัวนี้เป็นยางฮันคุกนะคะ ซีรีส์ยาง 265 ค่ะ 65 R18 ค่ะ แก้มข้างค่ะ เสริมความโดดเด่นตัวนี้ก็ตัดโครเมียมนะคะ จากโรงงานค่ะ ครีบระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีมาให้ค่ะ กันสาดค่ะ เลือกติดเป็นกันสาดแท้ไปเลยนะคะ เวลาเรามีกันสาดแล้วสามารถลดกระจกลงได้นะคะ เวลาไปเจอสถานการณ์ ตากแดดนะคะ ลดกระจกลงระบายความร้อนจากห้องโดยสารได้ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้านป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ และมาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นะคะ สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้ค่ะ เงื่อนไขเดียวมีกุญแจอยู่ที่ตัวนั่นเอง และสำหรับด้านข้างนะคะ บันไดค่ะ บันไดสำหรับรุ่น XLT ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันรับกับตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ติดไปเลยเป็นสีดำด้านแบบนี้ สามารถป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้ด้วย แล้วก็ดูหล่อด้วยนะคะ ขอบกระบะ liner มีการเจาะรูไว้ให้แล้วนะคะ support เวลาเผื่อลูกค้าสามารถติดตัว roll bar เพิ่มเติมได้นะคะ จะได้ไม่ต้องไปเจาะเนาะตัวนี้ก็จะมีมาให้เลย บันไดค่ะ เหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ มีมาให้เพิ่มเติมความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยเผื่อบรรทุกของไว้ท้ายกระบะเยอะๆก็สามารถเหยียบตรงนี้ขึ้นบันไดขึ้นท้ายกระบะได้ ท้ายกระบะก็จะมีตัวครอบไฟท้ายค่ะทำให้ไฟท้ายดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ฝาท้ายสวยๆค่ะ ในรุ่น Next Gen ดีไซน์ใหม่ค่ะ ปั๊มที่ฝาท้ายคำว่า Ranger แบบนี้เลย โลโก้ Ford ขนาดใหญ่และมีกล้องค่ะ ถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ในส่วนของชายกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองสำหรับรุ่น XLT นะคะ สำหรับรุ่นนี้พี่ๆท่านใดชอบนะคะ และถูกใจรูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ สามารถทักทายสอบถามเก่งกี้มาได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นไว้ให้อยู่ด้านล่างนะคะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมใน Next Gen Ranger หรือ Next Gen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ และทางเพจ Facebook ค่ะ Promotion Ford รับชมแล้วค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะถูกใจพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะคะ ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย